안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ กลับมาอัปเดตเรื่องราวของ LISA กันอีกครั้งนะครับทุกคน เพราะว่าในวันนี้นั้น แฟนๆ ได้แชร์รูปนะครับ ได้ไปเจอ LISA บอกเลยว่า สวยงามแบบสาวไทยแท้ 100%เลยนะครับ LISA ของเราเจอกับแฟนคลับนะครับตอนที่ไปเที่ยวกัน ซึ่งบังเอิญมากๆเลยต้องบอกว่าแต้มบุญสูงสุดๆนะครับ LISA ไปเที่ยวกับครอบครัวที่วัดนั่นเอง ดูเหมือนว่าแฟนๆบอกว่าจะเป็นวัดที่อยุธยานะครับอยู่จังหวัดอยุธยา ที่สำคัญเลย LISA ไปเที่ยวครั้งนี้ที่วัดนะครับไปทำบุญกับทริปครอบครัว ด้วยชุดไทยสวยมากๆเลยทุกคน LISA นะครับเลือกเสื้อที่มีแบบว่าแขนพองๆเป็นแบบว่าแขนตุ๊กตานะครับเล็กๆ แล้วก็ติดกระดุมที่แบบว่าเป็นเม็ดเรียงตัวกันสวยเลย เป็นเสื้อสีขาวนะครับ แล้วก็ตัดกับกระโปรงผ้าไทยที่ LISA เลือกมาเป็นสีน้ำเงิน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นผ้าไทยเป็นกระโปรงผ้าไทยที่วัดเนี่ยจะทำให้ยืมหรือเปล่า หรือว่า LISA กับครอบครัวเนี่ยเขาตั้งใจ match แบบนี้กันมาเพื่อเที่ยวทริปทำบุญนี้กันอยู่แล้ว แต่ใดๆก็ตามนะครับ LISA ในชุดไทยนี้คือสวยมากๆเลยทุกคน น้องแต่งหน้าแบบว่าเบาๆนะครับไม่ได้จัดหนักจัดเต็ม ผมก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบว่าอลังการเลย เป็นลุคที่ธรรมชาติมากๆ เป็นการมาเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ที่ดูเหมือนเป็นเด็กคนหนึ่งเลย ตัดภาพ LISA member จากวงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกอย่าง Blackpink ออกไปนะครับ นี่คือหนูตาลิส หนูลาลิสของคุณแม่แล้วก็ของคนในครอบครัวที่มาเที่ยวทำบุญด้วยกัน เป็นอีกหนึ่งภาพที่น่าประทับใจนะครับหนึ่งเลยก็คือ LISA เที่ยวกับครอบครัวแล้วน้องพักผ่อนอย่างเต็มที่ 2 เลยก็คือ LISA นะครับไปเที่ยวทำบุญที่วัดไทยด้วยและ 3 เลยอันนี้คือเจิดมากๆกับการเห็น LISA ในชุดไทย ที่ไม่ได้เป็นชุดไทยสุดอลังการเลยนะครับไม่ได้เหมือนกับใน MV ลาลิสาไม่ได้เป็นชุดไทยที่ตั้งใจตัดมาเพื่อ LISA โดยเฉพาะ แต่ว่านี่คือชุดไทยที่แบบว่าเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ตาม LISA ตอนไปเที่ยวทริปทำบุญ หรือว่าไปทำบุญที่วัดในวันพระอะไรกับครอบครัวก็ยังใส่ไปตาม LISA ได้เลยนะครับ และแน่นอนว่าเดี๋ยวเนี่ยชุดไทยนะครับก็จะต้องขายดิบขายดีและมีคนนิยมใส่กันมากขึ้นแน่ๆ เพราะนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีเลยนะครับที่จะทำให้คนไทยนั้นเนี่ยหันมาใส่ชุดไทยไปทำบุญหรือว่าไปเที่ยวในทริปทำบุญ9วัดอะไรก็ว่ากันไป และอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับในตอนนี้แฟนต่างชาติของ LISA เนี่ยคือฮือฮากันมากๆ เมื่อเห็น LISA ในชุดไทยนี้นะครับเป็นชุดไทยที่แบบว่าไม่ได้เห็นใครใส่ออกงานกัน เพราะว่ามันคือแบบชุดไทยแบบ everyday look เลยก็ว่าได้นะครับถ้าหากว่าจะเน้นแบบเรียบง่าย ไม่ฉูดฉาดแล้วก็ไม่ดูอลังการนะครับ นี่แหละคือชุดไทยที่เปรียบกับเหมือนเป็นชุด everyday look ของเราในทุกๆวัน แฟนคลับต่างชาติเนี่ยบอกว่า LISA she's so beautiful มากๆเลยในไทยเดรสนี้ บางคนเนี่ยถึงกับออกมาชื่นชมลายผ้าไทยเลยนะครับ ไม่คิดเลยว่าผ้าไทยนั้นจะสวยขนาดนี้ และก็ถึงบอกเลยว่าอยากมาเที่ยวประเทศไทยและใส่ชุดไทยเหมือนกับ LISA ไปเที่ยวใน วัดโซนอยุธยากันอะไรแบบนี้เลยนะครับLISA ของเรานั้นเขย่าวงการผ้าไทยให้ทั่วโลกได้เห็นกันอีกแล้วนะครับทุกคนและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่ LISA นั้น represent ความเป็นไทยให้ทั่วโลกได้ตื่นตาตื่นใจกัน ใครเห็น LISA ในลุคชุดไทยสวยๆงามๆเรียบง่ายแต่งตามกันได้แบบนี้ เป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่ามาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราแวะอัปเดตเรื่องราวของตาลิสกับความเป็นไทยแท้ของสาวน้อยมหัศจรรย์ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง